สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมมีรถกระบะนะครับ ราคาไม่ถึง 400,000 เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะได้เป็นตัว แบรนด์ Mazda นะฮะก็คือเจ้าตัว Mazda นะครับ BT 50นะฮะจะเป็นตัว Pro นะฮะ 3.2 Pro นะครับขับ 4 เกียร์ออโต้ปี 2012 นะครับราคาน่าสนใจนะตัวนี้นะครับได้เป็นสีดำปี 12 ราคาขายอยู่ที่ 355,000 บาทเท่านั้นเอง นะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับนะตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะครับตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับเครื่องยนต์ดีเซล นะครับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะแบบราคาเบาๆผ่อนอยู่ประมาณ 6-7 พันนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมแนะนำคันนี้น่าสนใจมากนะครับ นะปี 12 ไมล์อยู่ประมาณ 260,000 ก็ประมาณนี้แหละนะด้วยปีของตัวรถนะฮะแล้วก็เป็นรถกระบะด้วยนะครับราคา 355,000 บาทใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะตัวนี้เดี๋ยวผมมาดูพามาดูกันนะครับนะเป็นตัว Mazda นะครับ BT 50 Pro 3.2 ขับ 4 เกียร์ออโต้ 4 ประตูนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโคมไฟใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟฮาโลเจน นะครับกระจังหน้าสีเทานะเป็นแบบรังผึ้งนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับในส่วนตัวบอดี้ตัวรถเนี่ยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยู่ภาคเหนืออีสานนะ ลูกค้าทางนั้นนะครับชอบรถรุ่นนี้นะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ล้างปรับสภาพใดๆเลยนะครับ นี่นะครับได้ ยางนะครับยางคันนี้จะได้เป็นยางยี่ห้ออะไรเอ่ยนะครับนี่นะฮะ Neo Terra นะครับเป็นยาง Neo Terra ล้อแม็กขอบ18นะครับยางปี 2020 นะฮะล้อแม็ก4 two-tone ฮะดิสเบรกคู่หน้านะครับช่วงลงช่วงล่างนะเดิมๆเลย นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับบันไดก็ได้เป็นบันไดสไตล์ออฟโรดแล้วนะครับนี่เป็นแบรนด์ 4x4 นะครับอาฮิโนนะครับผมกระจกนะฮะจะเป็นสีโครเมียมนะฮะกุญแจรีโมทนะครับเป็น4ประตูแบบนี้เลย นี่นะฮะสวยนะครับนะไฮเลนเซอร์นะครับ นะด้านหลังนะครับ ในส่วนตัวไฟท้ายนะครับเป็นสีรมดำนะชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับตัวนี้ยังไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับตัวรถสวยๆเลยนะครับ BT 50 Pro นะช่วงล่าง นะเดิมๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะตัวนี้เดิมตอนแรกอ่ะเขาใส่ ไอ้นี่มาแต่ลูกค้าคนเก่าเขาถอดออกนะครับยังไม่มี back liner มาให้แต่ตัวพื้นนะครับกระบะคือไม่มีสนิมเลยนะครับนะสวยๆเลยยังเก็บๆเลยนะครับ สวยๆนะครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนตัวภายในนะครับแผงประตูนะครับก็ใหญ่ๆนี่เลยกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าเป็นได้เป็นเบาะหนังนะฮะสีดำนะฮะมีตัวรูระบายมาให้ด้วยนะครับแบบนี้ นะ mark โรงงานอยู่ครบนะครับน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับมี power outlet ด้านหลังมาให้นะครับในส่วนตัวรายละเอียดภายในค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ นี่นะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control นะฮะเดี๋ยวไปดูกัน นะครับไปดูกันนะครับผม นะครับ รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ นะแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะมีที่พับกระจกนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะ mark โรงงานอยู่ครบเลยสวยนะ ถือว่ารถนะครับสวยมากตัวนี้นะครับเบาะ เดิมๆนะครับกุญแจรีโมทแบบนี้เลย นะครับ ไมล์นะฮะวิ่งอยู่ที่ 262,913 กิโลนะครับพวงมาลัยหุ้มกับหนังแท้นะครับแบบนี้เกียร์ออโต้นะครับ นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกียร์ 4นะครับนะแอร์ manual นะครับมีตัว traction control นะครับมีตัวขึ้นลงทางลาดชันนะครับเครื่องเสียงต่างๆอยู่ครบนะครับภายในค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยนะฮะเดี๋ยวไปดูภายห้องเครื่องกันต่อนะครับนะ ฝากด้วยนะครับราคาเพียง 355,000 บาทเท่านั้นเอง ไม่แพงนะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะได้เป็นรถกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ขับ4อีกด้วยนะครับ นี่ดู โอ้สวยกริบเลยนะห้องเครื่อง กริบเลยนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะฮะเพื่อนๆนะครับ mark ต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ท่อนี้ดีนะถ้าเป็นของเดิมอ่ะ ปกติแล้วมันจะแบบซึมรั่วนะครับแต่ลูกค้าคนเก่าเขาใส่เป็นท่ออลูมิเนียมใช้ยาวๆเลยเพื่อน นะครับนี่นะฮะ นะฝากด้วยแล้วกันกับตัว Mazda BT-50 Pro นะฮะ 3.2 ขับ 4 เกียร์ออโต้ปี 2012 นะครับราคา 355,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ปลายๆนะครับก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้เลย 084-384-8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องผมให้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมมายิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ